สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องไทยออโต้วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปพบกับหนึ่งในซูเปอร์สปอร์ตขนาดกลางที่แรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า คาวาซากิ Ninja ZX-4R รถที่หลายคนเรียกว่า ราชาแห่ง สี่ร้อย ซีซี เพราะนี่คือเครื่องยนต์ สี่ สูบแท้ในพิกัดที่หายากสุดๆบนท้องถนนไทย ภาพหมุนรอบตัวรถในโชว์รูม ZX4R เปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการโดย Kawasaki Thailand ด้วยดีไซน์ที่ดุดันและเทคโนโลยีใหม่ทั้งหมด ยกดีไซน์มาจากรุ่นพี่ ZX สิบ อาร์ ทั้งชุดแฟริง ไฟหน้าเลดคู่ และจอ ที เอฟ ที สี่ เต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ผ่านแอป Rideology ซีนเปลี่ยนเป็นภาพเครื่องยนต์ หัวใจสำคัญของ ZX-4R คือเครื่องยนต์ Inline โฟร์ หรือ สี่ สูบเรียงขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุดถึง เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเมื่อเปิดระบบแรมแอร์ รอบจัดสุดถึง หมื่นหกพัน รอบต่อนาที เสียงเครื่องยนต์หวานและเร้าใจแบบที่แฟนบิ๊กไบค์ทุกคนหลงรัก เสียงเครื่องยนต์ ZX-4R ดังเบาๆ เสียงนี้แหละครับที่ทำให้ ZX-4R แตกต่างจากคู่แข่งในระดับเดียวกัน เช่น ซี บี อาร์ ห้าสิบ อาร์ หรือ Yamaha อาร์ เจ็ด เพราะนี่คือพลังแห่งสี่สูบแท้ที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ภาพขณะขับบนถนนทดสอบ ด้านสมรรถนะการขับขี่คาวาซากิออกแบบเฟรมให้มีความแข็งแรงแต่เบา ตัวรถมีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม พร้อมระบบกันสะเทือนโชวะ upside down และเบรกคู่หน้า สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ซีนโชว์โหมดขับขี่ ZX-4R มาพร้อมโหมดขับขี่ สี่ รูปแบบได้แก่ Sport Road Rain และ Rider ที่สามารถตั้งค่าเองได้รวมถึงระบบ Quick Shifter สำหรับรุ่น SE ที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ไวแบบไม่ต้องบีบคลัตช์ ซีนโชว์บนถนนในเมือง แม้จะเป็นรถซูเปอร์สปอร์ตแต่คาวาซากิก็ออกแบบให้ขี่ในเมืองได้สะดวก พวงมาลัยตอบสนองไวคลัตช์เบาและความสูงเบาะเพียง แปดร้อย มิลลิเมตรทำให้คนไทยส่วนใหญ่ขี่ได้สบาย ภาพโชว์ห้องเครื่องและดีไซน์ท้ายรถ ดีไซน์ของ ZX-4R มีความเฉียบคมทุกมุมตัวถังทรงแอโรไดนามิกไฟท้ายทรงเดียวกับ ZX สิบ อาร์ และสีเขียวคาวาซากิ Racing Green ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ซีนโชว์ราคาขึ้นหน้าจอ ราคาจำหน่ายในไทยเริ่มต้นที่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่น Standard และราว สามแสนสองหมื่น บาทสำหรับรุ่น SE ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้ เพราะนี่คือเทคโนโลยีระดับซูเปอร์สปอร์ตในร่าง สี่ร้อย ซีซี ภาพขณะขี่บนเขาหรือทางโค้ง ในการขี่จริง ZX-4R ให้ feeling ที่มั่นคงและสนุกเสียงเครื่องยนต์ไต่รอบอย่างนุ่มนวลจนถึง หมื่นหกพัน รอบพร้อมเสียงหวานเฉพาะตัวที่ทำให้ผู้ขี่ต้องยิ้มทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง ซีนเปรียบเทียบกับ ZX-6R หลายคนถามว่า ZX-4R ต่างจาก ZX-6R อย่างไร คำตอบคือ ZX-4R ขี่ง่ายกว่าน้ำหนักเบากว่าราคาย่อมเยาแต่ยังได้ ดี เอ็น เอ แบบซูเปอร์สปอร์ตเต็มขั้นถือเป็นจุดกึ่งกลางที่สมบูรณ์แบบระหว่างรถถนนกับรถแข่ง ซีนปิดท้ายในโชว์รูมบวกโลโก้ไทยออโต้และนี่คือ Kawasaki Ninja ZX-4R สองพันยี่สิบห้า รถซูเปอร์สปอร์ตขนาดกลางที่พร้อมมอบความเร้าใจแบบสี่สูบแท้ให้กับสายซิ่งชาวไทยทุกคน ผู้บรรยาย เสียงปิด ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไทยออโต้เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆทั้งในไทยและอาเซียนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ